สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math-th นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องมาตราส่วนนั่นเองนะครับ มาตราส่วนคืออะไรครับ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะครับ เขาบอกมาตราส่วนนะครับ ก็คืออัตราส่วนที่แสดงในภาพหรือแผนที่ต่อความยาวเป็นจริงนะครับ เห็นไหมครับ มันคืออัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนที่แสดงในภาพหรือแผนที่นะครับ ต่อความยาวจริงนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นการอะไรนั่นเอง ย่อ ย่อขยายนั่นเองนะครับ ย่อกับขยายนะครับ ย่อก็คือย่อทำไมครับ ย่อให้ ย่อให้เล็กลงนั่นเองนะครับ ย่อให้เล็กลงนะครับ ขยายคือขยายทำไมครับ ให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า ขยายก็คือขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยที่ยังคง โดยที่ยังคงทำไมครับ ยังคงเป็นอะไรครับ เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันอยู่นั่นเองนะครับ อ่า โอเค ดูยกตัวอย่างนะครับ แผนที่ในประเทศไทยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพแผนที่ประเทศไทยที่ทำไมครับ อ่ะ โทษทีนะครับน้องพอดีโทรศัพท์เข้า อ่ะ มันก็คือมาตราส่วนก็คือเป็นย่อให้ ย่อให้ทำไมนะครับ เป็นการย่อให้เล็กลงนะครับ แผนที่ประเทศไทยนะครับ ย่อให้เล็กลง โดยยังคงสภาพเป็นแผนที่อยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า ยังคงเป็นสภาพรูปแผนที่อยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า เป็นประเทศไทยเหมือนเป็นรูปประเทศไทยเป็นรูปอะไรครับ รูปขวานใช่ไหมครับ อ่า ประเทศไทยเป็นรูปขวานนะครับ ทีนี้เขาบอกมาตราส่วนเนี่ยเขาใช้หนึ่งต่อหกล้านสองแสนนะครับ หนึ่งต่อหกล้านสองแสนนะครับ หมายความว่า หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าหนึ่งเซนนะครับ หนึ่งเซน หนึ่งเซนเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งเซนในรูปนะครับ หนึ่งเซน หนึ่งเซนนะครับ หนึ่งซม ในรูปนะครับ ในรูปนะครับ จะเท่ากับ หกล้านสองแสนเซนนะครับ ในพื้นที่จริงนั่นเองนะครับ อ่า เท่ากับหกล้านสองแสนเซนติเมตรในพื้นที่จริงนั่นเองนะครับ หนึ่งเซนในรูปนะครับ จะเท่ากับหกล้านสองแสนเซนติเมตรจริงในพื้นที่จริงเห็นไหมครับ ในพื้นที่จริงครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นการแสดง เป็นการย่อขยายให้ย่อให้เล็กลงหรือขยายให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า โอเค อ่าเห็นไหมครับ ยกตัวอย่างนะครับนี่ครับถ้าเรามี รูปภาพนะครับนี่เป็นรูปภาพของใครนะครับ นี่เป็นรูปภาพของรู้จักไหมครับ เป็นรูปภาพของใครครับอาร์คิมิดีสนั่นเองนะครับเป็นรูปภาพของอาร์คิมิดีสนะครับอาร์คิมิดีสคือใครนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็น้องก็ไปหาประวัติอ่านเอาได้นะครับแต่ว่าอาร์คิมิดีสนะครับเป็นคนคิดค้นเดี๋ยวน้องจะได้เจออาร์คิมิดีสอีกทีหนึ่งในบทที่ ในเล่มที่สองนะครับประมาณบทที่เจ็ดบทที่แปดนะครับ ว่าเขาเป็นคนคิดค้นเรื่องอะไรนั่นเองนะครับ สูตรพื้นที่เออสูตรการหาเส้นรอบวงของวงกลมนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอันนี้เป็นรูปภาพของอาร์คิมิดีสนะครับ อ่ะน้องๆดูภาพของอาร์คิมิดีสนะครับดูรูปแรกนะครับ ดูรูปแรกนะครับน้องๆสังเกตไหมครับว่าภาพมันเป็นทำไมครับ ภาพมันจะเท่ากันเลยใช่ไหมครับ น้องก็จะเขียนอัตราส่วนรูปภาพอ ของอาร์คิมิดีสนะครับรูปแรกก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือหนึ่งต่อหนึ่งมันก็จะทำไมกันครับ เท่ากันนะครับอ่าเป็นเท่ากันนะครับอ่าลองดูรูปที่สองบ้างครับรูปที่สองนะครับรูปที่สองนะครับรูปปกติก็คือเนี่ยครับหนึ่งนะครับ แต่รูปที่สองรูปที่สองนะครับมันใหญ่ขึ้นนั่นเองใช่ไหมครับมันใหญ่ขึ้นเป็นกี่เท่าครับเป็นสองเท่าของ ของรูปนี้นั่นเองนะครับทั้งความกว้างความยาวนะครับก็เป็นสองเท่านะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เขียนอัตราส่วนได้เป็นหนึ่งต่อ สองนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับเป็นการย่อขยายขึ้นแต่ยังเป็นรูปของใครเหมือนเดิมครับ ยังเป็นขอรูปของอาร์คิมิดีสเหมือนเดิมนั่นเองนะครับอ่าต่อไปดูรูปที่สามครับจากเดิมที่เป็นหนึ่ง จากเดิมที่เป็นหนึ่งส่วนนะครับ จากเดิมที่เป็นหนึ่งส่วนนะครับเสร็จแล้ว มันทำไมลงครับ ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับลดลงครึ่งหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับเหลือหนึ่งส่วนสองเท่าครับลดลงครึ่งเท่านะครับเหลือหนึ่งส่วนสองเท่า เหลือหนึ่งส่วนสองเท่านั่นเองนะครับเราก็จะเขียนอัตราส่วนได้เป็นหนึ่งต่อเท่าไหร่ครับต่อหนึ่งส่วนสองนะครับแต่ แต่ ไออัตราส่วนหนึ่งส่วนสองนะครับ เขาอัตราส่วนเขาจะไม่นิยมเขียนเป็นเศษส่วนนะครับเขาจะเขียนเป็นจำนวนเต็มบวกไปเลยอย่างนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จัดการทำยังไงครับก็ตัวนี้ก็คูณสองนั่นเองนะครับตัวนี้ก็คูณสองนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วพอคูณสองทั้ง ทั้งอัตราส่วนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับได้อะไรครับ ได้เป็นสองคูณหนึ่งได้สองนะครับ อันหลังครับ หนึ่งส่วนสองคูณสองได้เท่าไหร่ครับอ่าน้องๆเคยเรียนคูณเศษส่วนมาแล้วใช่ไหมครับหนึ่งส่วนสองคูณสองได้เท่าไหร่ครับก็เอาสองตัดสองนะครับเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งเพราะฉะนั้นอัตราส่วนใหม่จึงเป็นสองต่อหนึ่งนั่นเองนะครับตามที่ตัวอย่างเขาได้บอกมานั่นเองนะครับอ่าโอเคครับ อ่ะลองมาดูครับ ลองเราลองมาดูตัวอย่างกันบ้างนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างในหนังสือของน้องนะครับหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ ก็เขาบอกว่าให้พิจารณาแผนผังต่อไปนี้นะครับ เขาบอกว่าในแผนผังนะครับ ที่ดินมีความกว้างความยาว เท่าใดและใช้มาตราส่วนเท่าใดนะครับ โจทย์ถามหากี่คำถามครับ นี่คำถามที่หนึ่งนี่คำถามที่สองนี่คำถามที่สาม สามคำถามนะครับพื้นที่มีความกว้างเท่าใดนะครับเอากว้างก่อนนะครับ กว้าง น้องๆรู้จักความกว้างไหมครับดูที่ดินนะครับ ที่ดินเป็นรูปอะไรครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองครับด้านกว้างคือด้านไหนครับด้านนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือด้านกว้างส่วนอันนี้คือด้านอะไรครับด้านยาวเขาบอกว่าด้านกว้างนะครับ ด้านกว้างเท่ากับกี่เซนครับสองเซนนะครับสองเซน ทีนี้เขาบอกสองเซนนะครับต่อ ทีนี้สองเซนนะครับแต่ดูนะครับเขามีมาตราส่วนบอกมานะครับ มาตราส่วนคือหนึ่งต่อ สี่พัน นะครับ ถ้า ความยาว ถ้าความยาวหนึ่งเซนนะครับ หนึ่งเซนจะต่อความยาวของจริงเท่าไหร่ครับ สี่พัน ใช่ไหมครับ สี่พัน ซม แล้วทีนี้ความกว้างเท่าไหร่ครับ ความกว้างสองเซนนะครับอ่า มันเหมือนกับอะไรเลยครับเหมือนกับบัญญัติไตรยางศ์เลยไหมครับอัตราส่วนทีนี้เราจะไม่เทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้วเราจะเทียบเป็นอัตราส่วนแล้วนะครับดูนะครับหนึ่งเซนต่อสองเซนเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ครับเพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ครับคูณสองนั่นเองใช่ไหมครับตรงนี้ก็ต้องคูณสองด้วยนะครับ สี่พัน คูณสองได้เท่าไหร่ครับได้ แปดพัน ซมแสดงว่าความกว้างยาว แปดพัน ซมนั่นเองนะครับเซนติเมตรนะครับ อ่าต่อไปข้อที่สองนะครับข้อที่สองความยาว เท่ากับกี่เซนครับความยาวเท่ากับแปดซมนั่นเองนะครับ เอาอัตราส่วนมาเทียบเลยครับ เหมือนเดิมครับหนึ่งเซนนะครับ ต่อเท่าไหร่ครับต่อ สี่พัน เซน เพราะฉะนั้น เขาบอกความยาวแปดเซนใช่ไหมครับแปดเซนนะครับ มันคูณด้วยอะไรครับ มันคูณด้วย แปด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คูณด้วยแปดนะครับแปดคูณ สี่พัน ได้เท่าไหร่ครับแปดคูณสี่ได้สามสิบสองมีศูนย์กี่ตัวครับมีศูนย์ สามตัวใส่ศูนย์ สามตัวเลย กลายเป็น สามหมื่นสองพัน ซมเซนติเมตรนั่นเองนะครับความยาว สามหมื่นสองพัน นะครับสรุปข้อที่หนึ่งตอบความกว้าง ยาวเท่าไหร่ครับแปดเซน แปดพัน เซนติเมตรนะครับข้อที่สองความยาวตอบ สามหมื่นสองพัน เซนติเมตรและข้อที่สามเขาใช้มาตราส่วนเท่าใดนะครับก็นี่เลยครับข้อที่สามโจทย์บอกมาแล้วมาตราส่วนนะครับ หนึ่งต่อเท่าไหร่ครับต่อ สี่พัน นั่นเองนะครับ อ่ะสามคำตอบครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับ อ่ะอันนี้เป็นรูปอะไรครับเป็นรูปบ้านใช่ไหมครับอ่าเป็นรูปบ้านนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยครับจากภาพบ้านนี้สูงกี่เมตรนะครับนี่เขาให้มาตราส่วนมาแล้วหนึ่งเซนต่อเท่าไหร่ครับดูหน่วยดีๆนะครับ หน่วยสำคัญนะครับหนึ่งเซนต่อเท่าไหร่ครับ ต่อสองเมตรนะครับ หนึ่งเซนต่อสองเมตรนะครับเขามีหน่วยมาให้ชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้ ดูนะครับความสูงนะครับความสูงของบ้านนะครับ ยาวเท่าไหร่ครับยาวสามเซนติเมตรเนาะก็เทียบอัตราส่วนไปเลยครับ มาตราส่วนคือหนึ่งเซนหนึ่งซมต่อเท่าไหร่ครับต่อสอง สองมก็คือสองเมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้บ้านนี้สูงกี่เซนครับบ้านสูงสามเซนนะครับ ก็ต้องอัตราส่วนมันคือคูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณด้วยสามตัวนี้ก็ต้องคูณด้วยสามนั่นเองนะครับสองคูณสามเป็นหก หน่วยเป็นเมตรเพราะฉะนั้นตอบความสูงหกเมตรนะครับเป็นคำตอบนั่นเองครับ นะครับง่ายๆนะครับไม่ยากเลยครับ อ่า ตัวอย่างต่อไปกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นในหนังสือหนังสือเรียนเป็นแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะครับของน้องๆนะครับในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่า จากภาพนะครับบ้านหลังนี้กว้างกี่เมตรนะครับนี่กว้างกี่เมตร นะครับเขาบอกมาเป็น สามจุดห้า เซนแต่เขาบอก มาตราส่วนมาว่าหนึ่งต่อห้าสิบนะครับ หนึ่งต่อห้าสิบนะครับ หนึ่งต่อห้าสิบ หมายความว่ายังไงครับ หนึ่งเซนนะครับหนึ่งซมต่อเท่าไหร่ครับต่อหนึ่งร้อยห้าสิบซมนะครับเขาไม่ได้บอกหน่วยมานะครับแสดงว่ามันเป็นหน่วยอะไรครับมันเป็นหน่วยเดียวกันนะครับอ่าเห็นนะครับ มันเป็นหน่วยเดียวกันนะครับเขาไม่ได้บอกหน่วยมามันเป็นหน่วยเดียวกัน หนึ่งเซน น้องก็เขียนไปเลยครับ หนึ่งซอหนึ่งซมนะหนึ่งเซนติเมตรนะครับต่อหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนั่นเองนะครับต่อภาพต่อ ภาพจริงนะครับความยาวจริงนะครับแล้วโจทย์เขาถามความกว้างนะครับความกว้างเท่าไหร่ครับ สามจุดห้า ซมนะครับแสดงว่าอะไรครับมันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ครับจากหนึ่งเซนเป็น สามจุดห้า เซน มันเพิ่มขึ้นมา สามจุดห้า เท่าใช่ไหมครับเพราะ สามจุดห้า คูณหนึ่งได้ สามจุดห้า นั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ต้องคูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วย สามจุดห้า นั่นเองนะครับ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบคูณ สามจุดห้า ได้เท่าไหร่ครับ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับคูณด้วย สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า มันคือ สามสิบห้า ส่วน สิบ นั่นเองใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เอา สิบ หาร สิบ ไปเลยมันก็เหลือ สิบห้า คูณด้วย สามสิบห้า สามสิบห้า คูณด้วย สิบห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ตัว สอง ห้า สามสิบห้า ตัว สอง เป็น สิบเจ็ด นะครับใส่ ศูนย์ ใส่ ห้า ใส่ สาม บวกกันได้ ห้า ได้ สอง ได้ ห้า ห้าร้อยยี่สิบห้า หน่วยเป็นอะไรครับ ห้าร้อยยี่สิบห้า หน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองนะครับตอบได้ยังครับ ตอบได้ยัง ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ตอบยังไม่ตอบนะครับ ทำไมถึงยังไม่ตอบล่ะครับโจทย์ถามว่าบ้านนี้กว้างกี่เมตรนะครับอ่าน้องๆต้องรู้ว่า หนึ่งร้อย ซมนะครับ หนึ่งร้อยซมเท่ากับกี่เมตรครับหนึ่งร้อยเซนเท่ากับหนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตร เพราะฉะนั้นห้าร้อยยี่สิบห้าซมนะครับ จะเท่ากับกี่เมตรครับก็หารด้วยเอา เทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะครับ หรือใครจะไม่เทียบนะครับมันก็คือเหมือนกับการเทียบอัตราส่วนนั่นเองใช่ไหมครับ จากร้อยเป็นห้าร้อยยี่สิบห้ามันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ถ้าใครคิดไม่ออกให้ใช้เทียบบัญญัติไตรยางศ์ละกันอ่ะงั้นพี่จะใช้เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับก็คือเอาห้าร้อยยี่สิบห้าคูณหนึ่งนะครับหารด้วยเท่าไหร่ครับหารด้วยหนึ่งร้อยนะครับก็ห้าร้อยยี่สิบห้า ส่วนร้อยนั่นเองห้าร้อยยี่สิบห้าส่วนร้อยมันคือเท่าไหร่ครับ ห้าจุดสองห้า นั่นเองใช่ครับหน่วยเป็นอะไรครับหน่วยเป็นเมตรแล้วครับตอบได้ยังครับได้แล้วเป็นคำตอบครับตอบ ห้าจุดสองห้า นั่นเองนะครับ ดูด่วนดีๆนะครับว่าหน่วยเขาถามว่าอะไรนะครับ อ่าข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สองครับเขาบอกว่าจากแผนผังนะครับระยะทางจากบ้านของหยกถึงโรงเรียนคิดเป็นกี่กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือบ้านของหยกนะครับไปถึงโรงเรียนปึ๊บ ยาวเท่าไหร่นะครับเขาบอกมาตราส่วนมาเท่าไหร่ครับหนึ่งต่อห้าหมื่นนะครับ หนึ่งต่อห้าหมื่นนะครับหมายความว่าครับหนึ่งเซน ใช่ไหมครับ ต่อเท่าไหร่ครับ ต่อห้าหมื่น เซนติเมตรนั่นเองนะครับใช่ไหมครับ หนึ่งหมื่น ต่อ ห้าหมื่น นะครับแล้วระยะทางจากบ้านของหยกเขาบอกมาเท่าไหร่ครับ แปดเซนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องคูณด้วยอะไรครับ แสดงว่าเขาคูณด้วยแปดตรงนี้ก็ต้องคูณด้วยแปดด้วยนะครับแปดคูณห้าได้เท่าไหร่ครับ แปดคูณห้าได้สี่สิบนะครับ มีศูนย์กี่ตัวครับมีศูนย์สี่ตัวนะครับก็ใส่ไปอีกศูนย์ สี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็น สี่แสน เซนติเมตรนั่นเองซมนั้นนะครับเขาถามว่าระยะทางจากบ้านถึงหยกคิดเป็นกี่กิโลเมตรอ้าวตอบได้ยังครับยังไม่ได้ใช่ไหมครับต้องแปลงให้เป็น กิโลเมตรก่อน อ่าเมื่อกี้เราแปลงแล้วว่า ร้อยเซนใช่ไหมครับ เราแปลงแล้วว่าร้อยเซน ร้อยเซนใช่ไหมครับ เท่ากับหนึ่งเมตรนั่นเองนะครับหนึ่งเมตรใช่ไหมครับ แล้ว กี่เมตรครับเท่ากับหนึ่งกี่หนึ่งกี่กี่เมตรเท่ากับกี่เมตรครับเท่ากับหนึ่งกิโลเมตร หนึ่งพัน เมตรใช่ไหมครับ หนึ่งพัน เมตร เท่ากับหนึ่งกิ หนึ่ง กิโลเมตรนั่นเองนะครับแล้ว สี่แสน เซนติเมตรนะครับเท่ากับกี่กิโลเมตรครับ หนึ่ง สี่แสน เซนติเมตรนะครับเท่ากับเท่ากับกี่กิโลเมตรครับก็ จาก สี่แสน เซนก่อนนะครับ จาก สี่แสน เซนติเมตรนะครับแปลงให้เป็นอะไรครับแปลงให้เป็นเมตรโดยการหารอะไรครับหารด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ เอาร้อยตัดร้อยนะครับจาก สี่แสน เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ สี่พัน เมตรนั่นเองใช่ไหมครับ กลายเป็น สี่พัน เมตรแล้วนะครับ สี่แสน เซนติเมตรเหลือ สี่พัน เมตรแล้วนะครับ แล้ว สี่พัน เมตรแปลงให้เป็นกิโลเมตรโดยการหารอะไรครับหารด้วยนี่ครับ หนึ่งพัน นั่นเอง หนึ่งพัน เมตรนะครับ หารด้วย หนึ่งพัน เมตรเอา หนึ่งพัน หาร หนึ่งพัน ได้หนึ่งเอา หนึ่งพัน หาร สี่พัน ได้สี่ สี่ส่วนหนึ่งตอบเท่าไหร่ครับตอบสี่ สี่คืออะไรสี่กิโลเมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ตอบได้แล้วครับว่าจากบ้านของหยกไปถึงโรงเรียนห่างกันสี่กิโลเมตรนะครับ อ่าข้อต่อไปเลยนะครับ เขาบอกแผนผังแสดงตำแหน่งของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อสี่ หนึ่งเซนต่อสี่กิโลเมตรนะครับหนึ่งเซนต่อสี่กิโลเมตร ถ้าในแผนผังโรงเรียนอยู่ห่างจากสวนพฤกษศาสตร์ สามจุดสอง เซน สวนพฤกษศาสตร์อยู่ห่างจากโรงเรียนกี่กิโลเมตรนะครับ อันไหนรูป เอ๊ะ พี่ไม่ได้เอารูปมาเหรอ เดี๋ยวนะ อ้าว พี่ลืมเอารูปมาซะงั้นอ่ะ อ๋อ ไม่มีรูป แผนผัง แสดงตำแหน่งของโรงเรียนแห่งหนึ่ง อ้าว ไม่มีรูป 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 ไม่มีรูปเราวาดเอง โอเค เนี่ยพี่ก็ตกใจนึกว่าพี่ไม่ได้เอารูปมา <laughs> เขาบอกแผนผัง อ่ะ แผนผังแสดงตำแหน่งของโรงเรียนแห่งหนึ่งใช้มาตราส่วน หนึ่งเซนต่อสี่กิโลเมตร อ่ะ นะครับ โจทย์บอกมาบรรทัดแรกนี่ก่อน ถ้าในแผนผังโรงเรียนนะครับ ถ้าในแผนผังนะครับ โรงเรียน อ่ะ อนุสมมติอันนี้เป็นโรงเรียน อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับ อยู่ห่างจากสวนพฤกษศาสตร์ อ่า นี่เป็นระยะทางนะครับ อันนี้เป็นสวนพฤกษศาสตร์นะครับ สวนนะครับ พี่ขอเขียนสั้นๆว่าสวนแล้วกัน เท่าไหร่ครับ สามจุดสอง ซม นะครับ เขาบอกสวนพฤกษศาสตร์อยู่ห่างจาก โรงเรียนกี่กิโลเมตร อ่ะ ก็เขาให้เราแปลงเป็นอะไรครับ แปลงเป็นกิโลเมตรนั่นเองนะครับ หนึ่งเซน เท่ากับ สี่ กม กี่กิโลเมตรนะครับ เพราะนั้น สามจุดสอง เซนนะครับ ก็คูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วย สามจุดสอง นั่นเอง ตัวนี้ก็คูณด้วย สามจุดสอง นะครับ เอา สามสิบสอง สามจุดสอง คูณสี่เลยครับ สี่ สอง แปด นะครับ สี่ สาม สิบสอง นะครับ และมีจุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ใส่จุดตรงนี้นั่นเอง แสดงว่ายาวเท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบสองจุดแปด หน่วยเป็น กิโลเมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบแล้วครับ แค่นี้ครับ อ่ะข้อต่อไปเลยนะครับ แผนผังแสดงตำแหน่งบ้านของออมสินและแก้วตานะครับ บ้านของออมสินและบ้านของแก้วตานะครับ อยู่ห่างกัน สองจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ ถนน อ่า ตัวนี้เป็นถนนนะครับ อันนี้เป็นบ้านนะครับ เขาบอกบ้านทั้งสองคนอยู่ห่างกันกี่กิโลเมตรนะครับ ก็อันนี้ครับมาตราส่วนเขาบอกมาแล้ว หนึ่ง ซม เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วบ้านห่างกันเท่าไหร่ครับ สองจุดสี่ ซม ใช่ไหมครับ สองจุดสี่ ซม ก็แสดงว่าคูณด้วย สองจุดสี่ แสดงว่าคูณด้วย สองจุดสี่ นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ต้องคูณด้วยเท่าไหร่ครับ สองจุดสี่ นั่นเอง สองจุดสี่ คูณห้า สองจุดสี่ คูณห้า นะครับ ห้า สี่ ยี่สิบ นะครับ ใส่ศูนย์ทดสอง ห้า สอง สิบ เป็น สิบสอง นะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มีทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ แสดงว่าเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือแค่ สิบสอง นั่นเองครับ แสดงว่าห่างกันกี่กิโลเมตรครับ สิบสอง กิโลเมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ อ่ะข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อที่สองครับ ถ้าแผนที่แผ่นหนึ่งนะครับ ใช้มาตราส่วนนะครับ หนึ่งต่อสองล้านนะครับ หนึ่งต่อสองล้านนะครับ และระยะห่างระหว่างอำเภอหนึ่งกับอีกอำเภอหนึ่งนะครับ ในแผนที่นะครับเป็น หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะครับ อำเภอนี้อยู่ห่างกันกี่กิโลเมตรนะครับ หนึ่งต่อสองล้าน สองอำเภออยู่ห่างกัน หนึ่งจุดสอง ซม นะครับ ก็ต้องคูณด้วย หนึ่งจุดสอง นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ต้องคูณด้วยเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่า คูณด้วย หนึ่งจุดสอง นะครับ ซม นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เอา หนึ่งจุดสอง ไปคูณ สอง ล้านนั่นเองนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ น้องๆคูณเป็นไหมครับ หนึ่งจุดสอง คูณ สอง ล้าน มันก็คือ สอง ล้าน ใช่ไหมครับ มันก็คือ สอง ล้านนะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ สอง ล้านคูณด้วย หนึ่งจุดสอง คือ สิบสอง ส่วน สิบ นะครับ ตัด สิบ ตัดศูนย์ออกไปก่อนนะครับ เอา สิบ หาร สิบ ได้ หนึ่ง เอา สิบ หาร สอง ล้าน เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ สองแสน นะครับ อ่า เหลือ สองแสน เอา สิบสอง คูณ สอง ได้เท่าไหร่ครับ สิบสอง คูณ สอง ได้ ยี่สิบสี่ นะครับ ศูนย์กี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใส่ไปครับ ศูนย์ ห้า ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ เป็น สองล้านสี่แสน เซนติเมตร นั่นเองนะครับ แล้ว เสร็จแล้ว ทำให้เป็นกิโลเมตรทำยังไงครับ ก็เอา หารด้วย หารด้วยเอาสองล้านสี่แสนนะครับสองล้านสี่แสน หารด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมครับทำให้เป็นอะไรครับ เป็นเมตรนะครับ เอาศูนย์ ศูนย์ หนึ่งร้อยหารหนึ่งร้อยนะครับ ตัดไปศูนย์ สองตัวเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือศูนย์ สามตัวนะครับ ยี่สิบสี่ แล้วก็ศูนย์ สามตัวใช่ไหมครับ อ่า แสดงว่าเหลือ สองหมื่นสี่พัน เมตรใช่ไหมครับ แล้วทำให้เป็นกิโลเมตรโดยการหารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย หนึ่งพัน เมตรใช่ไหมครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน คือศูนย์ สามตัวก็ตัดไป หนึ่งพัน ศูนย์ สามตัว แสดงว่าเหลือเท่าไหร่แล้วครับ เหลือ ยี่สิบสี่ หน่วยเป็น กิโลเมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบแล้วครับ อยู่ห่างกัน ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ สองอำเภอนี้ อ่ะข้อต่อไปเลยนะครับ อ่ะหมดแล้วนะครับ อ้าว โอเค หมดแล้วนะครับ แบบฝึกหัดเรื่องมาตราส่วนนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวบทถัดไปนะครับ เราจะเรียนเรื่อง โจทย์ปัญหากันแล้วนะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ